สวัสดีครับด้วยสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับทำให้หลายประเทศนี้เริ่มขยับแล้วโดยเฉพาะประเทศใกล้เคียงหนึ่งในนั้นก็คือโรมาเนียนะครับเดิมทีโรมาเนียนี่เป็นอาณาจักรจนสหภาพโซเวียตนี่เกิดขึ้นโรมาเนียนี่ต้านไม่ไหวก็ต้องอยู่ภายใต้โซเวียตนะครับจนเกิดความวุ่นวายภายในมีการปราบปรามมีการต่อต้านจนมีผู้เสียชีวิตที่มากมายในสหภาพโซเวียตโรมาเนียนี่ดื้อสุดแล้วละครับไม่ค่อยจะฟังโซเวียตเท่าไหร่โดยเฉพาะนโยบายต่างประเทศสหภาพโซเวียตสั่งบุกเชโกสโลวาเกียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับโรมาเนียไม่ฟังไม่ไปบุกกับเขาด้วยโรมาเนียนี่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์เดียวที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับ israel หลังสงครามหกวันนะครับมีความสัมพันธ์กับเยอรมันตะวันตกอีกกับอาหรับด้วยแต่ว่าการปกครองก็ยังเป็นเผด็จการแน่นอนว่าสภาพเศรษฐกิจนี่ย่ำแย่ประชาชนไม่ไหวแล้วละครับเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่โค่นเผด็จการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หรือว่าพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ทำสำเร็จด้วยนะครับผู้นำเผด็จการของโรมาเนียถูกประหารชีวิตพร้อมกับภรรยาของเขาจากคอมมิวนิสต์กลายเป็นประชาธิปไตยแน่นอนว่ามีความวุ่นวายนิดๆหน่อยนะครับภายใต้เศรษฐกิจที่ย่ำแย่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยโรมาเนียก็ผ่านมาได้นะครับ หลังสหภาพโซเวียตนี้ล่มสลายลงไปนะครับโรมาเนียก็เข้าเป็นสมาชิกนาโต้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กว่าจะได้รับรองก็ปาเข้าไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วนะครับหลังจากนั้นโรมาเนียจากที่เคยยากจนหลังเขาเศรษฐกิจเจริญขึ้นอย่างมากเป็นเสือแห่งยุโรปตะวันออกแต่ว่าได้โครงสร้างพื้นฐานนะครับก็มีปัญหาให้โรมาเนียเนี่ยต้องฝ่าฟันแต่ก็ถือว่าโรมาเนียประคองตัวได้นั่นก็คือเรื่องราวของโรมาเนียนะครับทางด้านกองทัพของโรมาเนียด้วยความที่เป็นสหภาพโซเวียตมาก่อนเนี่ยแม้ว่าจะเข้ากับนาโต้แล้วนะครับแต่ว่าอาวุธส่วนมากก็ยังเป็นของโซเวียตโดยเฉพาะเครื่องบินโรมาเนียใช้ mig ยี่สิบเอ็ด มีประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ลำนะครับแต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยโรมาเนียก็ได้ F สิบหก เอ เอ็ม มือสองจากโปรตุเกสมา สิบสี่ ลำแต่ว่าโรมาเนียก็มีการผลิตเครื่องบินเองด้วยอันนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับอย่างเฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินฝึกแต่ว่าสิ่งที่โรมาเนียต้องการก็คือ F สิบหก นะครับ อันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมประเทศนาโต้ในยุโรปเนี่ยนิยมใช้ F สิบหก ซึ่งก็เป็นเครื่องบินเล็กมันจะสู้เครื่องบินของโซเวียตอย่าง su-27 กับ mig ยี่สิบเก้า ที่มีสองเครื่องยนต์ได้เหรอครับนาโต้นี่เน้นขับไล่สกัดกั้นนะครับและ F สิบหก เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีเร็วคล่องจัดการกับ mig ยี่สิบเก้า ได้ยิ่งนาโต้ได้ mig ยี่สิบเก้า จากประเทศอดีตสหภาพโซเวียตไปซ้อมรบแล้วนะครับทำให้ F สิบหก เนี่ยรู้จุดอ่อนเชี่ยวชาญในการจัดการกับ mig ยี่สิ เก้า จนทำให้รัสเซียนี้ต้องปลดประจำการ mig ยี่สิบเก้า ลงจำนวนมากนะครับ เอาไปกองไว้ในโกดัง เอาจริงบริเวณชายแดนนาโต้นะครับ รัสเซียวาง su ยี่สิบเจ็ด ซะเป็นส่วนมากผสมกับ su สามสิบห้า ซึ่งมันก็มีความเร็วนะครับ ส่วน su สามสิบ su สามสิบสี่ ซึ่งก็เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น มีบ้างแต่ก็มีน้อย เพราะว่า F สิบหก นี่มันเร็วสามารถจัดการได้นะครับ ช่วงก่อนมีข่าวนอร์เวย์ได้ f สามสิบห้า แล้วก็จะปลด F สิบหก บริษัทดราเกนรีบซื้อทันทีเลยครับ สิบสอง ลำ แต่ว่า F สิบหก ของนอร์เวย์มี สี่สิบสี่ ลำนะครับ นั่นก็แสดงว่ายังเหลืออยู่อีกเยอะ โรมาเนียนี่ไม่รอช้าขอซื้อต่อแล้วครับ โรมาเนียมีงบประมาณ ห้าร้อยสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท จะใช้ซื้อเครื่องบิน F สิบหก นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบหก ล้านบาท และที่เหลืออีก ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท จะเอาไว้หาอะไหล่แล้วก็ปรับปรุงอัปเกรดเครื่องบินนะครับ ก่อนหน้านี้โรมาเนียขอซื้อ F สิบหก ต่อจากเบลเยียม เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ โปรตุเกส แล้วก็กรีซ แต่ก็ไม่ได้แล้วครับ พอดีนอร์เวย์เนี่ยปลด F สิบหก ก็เข้าทางโรมาเนียขอซื้อทันที เหตุผลของโรมาเนียทำไมอยากได้ F สิบหก คำตอบก็คือ F สิบหก เนี่ยเก่าแต่ว่ามันดีนะครับ ปัจจุบัน F สิบหก ของโรมาเนียที่ซื้อต่อมาจากโปรตุเกสเป็น F สิบหก เอ บี เอ็ม แอล ยู ปรับปรุงในรูปแบบของ เอ็ม ห้าจุดสอง อาร์ แล้วครับ ความสามารถเทียบเท่าบล็อก ห้าศูนย์ห้าสอง อันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า F สิบหก ของนอร์เวย์ที่ปลดประจำการลงไปเนี่ยมันดีกว่านั้นแล้วครับ เป็นการอัปเกรด เอ็ม แอล ยู นี่เหมือนกัน แต่ว่ารูปแบบของนอร์เวย์เป็น เอ็ม หก ห้าจุดสอง ใช้ระเบิดอัจฉริยะได้ หรือว่าเลเซอร์ เจ แดม นะครับ แล้วก็ใช้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ดี ขีปนาวุธพิสัยไกลนี้ได้ด้วย ถึงแม้ว่า F สิบหก ของนอร์เวย์จะใช้งานมานานแล้วนะครับ แต่ว่าการดูแลรักษานี่ดีเยี่ยม ซึ่งนอร์เวย์ต้องการขายให้กับประเทศนาโต้นี่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโรมาเนียได้แน่ๆ F สิบหก มือสองจากนอร์เวย์นะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่อายุการใช้งาน มันทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่าอายุ airframe เป็นแค่ระยะเวลาในสเปค แต่ถ้าดูแลดีมันก็ไปต่อได้ ก็แค่เปลี่ยนเครื่องยนต์กับอุปกรณ์เท่านั้นแหละครับ โรมาเนียนี่มาถูกทางแล้วละครับ รอรับได้เลย ก็มีอีกหลายประเทศนี่รอปลด F สิบหก จะจ่ายแพงกว่าทำไมล่ะครับ แน่นอนว่าอาวุธเนี่ยมันเป็นสินค้าพิเศษ จะซื้อได้ต้องมีความสัมพันธ์ด้วย แม้ว่าจะเป็นมือสองก็ตามนะครับ อันนี้หลายประเทศคงได้แค่มองตาปริบๆ อยากได้ F สิบหก ใจจะขาด แต่ว่าเขาไม่ขายให้นะครับ เช่นปากีสถานนี่เป็นต้น